จำเหตุการณ์นี้ได้ไหมคะเหตุการณ์ที่เป็นโศกนาฏกรรมครั้งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งเกี่ยวกับรถบัสโดยสารเมื่อตุลาคมหกเจ็ดไฟไหม้รถบัสทัศนศึกษาของครูและนักเรียนโรงเรียนวัดเขาพระยาอุทัยธานีมาเกิดเหตุช่วงตรงถนนวิภาวดีรังสิตแถวแถวหน้าเซียรังสิตคือเหมือนกับยางมันไปเบียด barrier จากนั้นไฟลุกไหม้แล้วรถคันนี้ข้างล่างถังแก๊สเพียบเลยไฟลุกไหม้ย่างสดยี่สิบสามชีวิต วันนี้เอามาเล่ามาอีกครั้งเพราะว่า ล่าสุดปปช.ชี้มูลแบบเป็นเอกฉันท์ อดีตนายช่างตรวจสภาพรถคันนี้ค่ะไม่ได้ตรวจรถจริงแต่บอกว่าผ่านและเห็นบอกว่ามีการจ่ายเงินคันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาทด้วยนะคะเรื่องนี้เป็นมติของปปช.เมื่อวานนี้นะคะที่ประชุมปปช.ก็ได้ชี้มูลความผิดนายสาธิต เมื่อครั้งดำรงตำแหน่งนายช่างตรวจสภาพรถชำนาญการสำนักงานขนส่งจังหวัดสิงห์บุรีและพวกละเว้นไม่ดำเนินการตรวจสภาพรถและจัดทำรายงานผลการตรวจสอบสภาพรถอันเป็นเท็จเพื่อให้รถที่ไม่ผ่านการตรวจสอบมาตรฐานความปลอดภัยสามารถนำไปใช้ต่อภาษีประจำปีได้และยังนำรถที่ไม่ถูกต้องตามมาตรฐานความปลอดภัยไปใช้รับจ้างจนเป็นเหตุโศกนาฏกรรมที่มีคนเสียชีวิตถึงยี่สิบสามรายท่านผู้ชมจำได้ใช่ไหมคะตอนนั้นที่เขาไปดูอ่ะประตูฉุกเฉินด้านหลังรถก็เปิดไม่ได้
เปิดไม่ได้
แล้วถังก็เต็มไปหมดเลย สรุปอย่างนี้ค่ะปปชเนี่ย บอกเลยค่ะคนแรกเนี่ยคืออย่างนี้ปปชท่านผู้ชมพอเข้าใจใช่ไหมคะหลักการคือเขาจะชี้มูลความผิดคนที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐเป็นหลักเนาะเพราะปปชจะเกี่ยวกับเจ้าหน้าที่รัฐส่วนคนอื่นๆเนี่ยจะโดนความผิดในลักษณะสนับสนุนเจ้าหน้าที่รัฐทีนี้คนที่เป็นตัวหลักของเรื่องนี้ชื่อนายสาธิตนายสาธิตเป็นอดีตนายช่างตรวจสอบสภาพรถชำนาญการอยู่ที่สำนักงานขนส่งสิงห์บุรีค่ะเรื่องราวมันเริ่มขึ้นก็คือยี่สิบสามพฤษภาคมหกเจ็ด เอ่อนายสาธิตเนี่ยไม่ได้ตรวจสอบสภาพรถคันนี้แต่ ไป ทำเอกสารว่าผ่านทั้งที่ไม่ได้ตรวจสอบสภาพรถเลยนะคะ ระบุเลยผ่านอันนี้ข้อแรก
อืม
ข้อที่สองในการตรวจสภาพรถเนี่ยนอกเหนือจากจะดูพวกสมรรถนะของรถต่างๆนานาเมื่อรถคันนี้เป็นรถติดก๊าซมันจะต้องไปดูก๊าซด้วยปรากฏว่าปปช.บอกเลยค่ะว่าการตรวจถังก๊าซ ซี เอ็น จี ของนายสาธิตเนี่ย คือไปตรวจทั้งหกถังนะทั้งทั้งที่ หมายเลขถังเนี่ยมันไม่ตรงกับถังก๊าซบริเวณด้านหลังรถ และ ไม่ตรงกับหมายเลขถังก๊าซที่อยู่ในระบบบันทึกข้อมูลของขนส่ง
ไม่ตรงอะไรเลยก็ยังให้ผ่าน
ก็ยังให้ผ่าน คืองี้ท่านผู้ชมปกติแล้วอะค่ะเวลาที่ขนส่งเขาจะตรวจเนี่ย เออเจ้าของรถจะต้อง เอารถเอาพวกถังก๊าซเนี่ยไปตรวจสอบข้างนอกก่อน
อืมกับบริษัทเอกชน
ส่วนใหญ่ก็จะเป็นบริษัทเอกชนค่ะเขาก็จะมีการออกใบหลักฐานมาว่าอาตรวจก๊าซแล้วนะแล้วเอามายื่น
อืม
ซึ่งในกรณีเนี่ยกรณีนี้เนี่ยเป็นบริษัทชื่อ Alternative Resource Engineering จำกัดสาขาหนึ่งปรากฏว่าไอ้ใบเนี้ยของ Alternative ที่เอามายื่นเนี่ยนะคะ ดูเลขถัง ซี เอ็น จี หก ถังในเอกสารของเอกชนไม่ตรงกับถังบนรถนี่หนึ่ง
อืม
สองคือไม่ตรงกับการคีย์ในระบบขนส่ง แต่ก็ให้ผ่าน ฉะนั้นคนแรกนายสาธิตคนนี้นะคะในฐานะเจ้าพนักงานของรัฐผิดไปแล้วหนึ่งคน หลังจากนั้นก็คืออีกส่วนหนึ่งที่ผิดก็คือ คนอื่นๆที่เป็นพวกบุคคลธรรมดาเจ้าของรถคนเอารถไปตรวจและ ทางบริษัทเนี้ยค่ะ
ที่เกี่ยวข้องทั้งหมดกับกระบวนการตรวจรถเนี่ย
ก็อย่างที่ตุลเล่าเนาะว่าจะต้องมีการไปเอาเอกสารตรวจสอบถังก๊าซมาก่อนหนังสือเอกสารอันนี้ชื่อเต็มๆชื่อหนังสือรับรองการตรวจและทดสอบเครื่องอุปกรณ์และส่วนควบและการติดตั้งเครื่องอุปกรณ์และส่วนควบของรถคือต้องไป test ถังก๊าซพูดง่ายๆเพราะว่าขนส่งจะไม่มา
ใช่อืม
test ถังก๊าซหรอก
ครับ
ปรากฏว่าไอ้ขยักของการ test ถังก๊าซของบริษัทเอกชนเนี่ยปปช.ก็ชี้มูลความผิดด้วยนะคะเพราะอย่างนี้ค่ะปรากฏว่าเจ้าของรถเนี่ยชื่อปานิสราชินบุตรมอบหมายให้นายทรงวิทย์ชินบุตร เอารถคันนี้เข้าไปตรวจสภาพแต่ปรากฏว่า ปานิสราเนี่ยกับทรงวิทย์ทรงวิทย์เอาเข้าไปเนาะปรากฏว่า ไม่ได้มีการ ตรวจสภาพถังก๊าซจริงๆเพราะ นายทรงวิทย์ชินบุตร เป็นคนขูดลอกเลขตัวถังและขูดลอกเลขถังก๊าซ เอาไปมอบให้กับนายธนิชปกรณ์มณีนินเพื่อออกหนังสือรับรอง แล้วเอาหนังสือรับรองเนี้ยไปให้ขนส่งไง ปรากฏว่าในเมื่อไม่ได้เอารถไปตรวจสอบมันจะไปตรวจสอบถังก๊าซได้ยังไงทรงวิทย์แค่คัดลอกเลขที่ถังเอาไปให้ธนิชปกรณ์ออกหนังสือมาเลยค่ะแล้วมีค่าตอบแทนให้กับธนิชปกรณ์คันละ หนึ่งพันห้าร้อย บาท
อืม
พูดตรงๆก็คือถ้าเป็นไปตามนี้มันทุจริตทั้งสองขยักเลยค่ะตั้งแต่ขยักแรกที่ให้บริษัทเอกชนเป็นคนทดสอบถังก๊าซก็ทุจริตไม่ได้ตรวจสอบคือไม่ได้เอารถเข้าไปเลยด้วยซ้ำ
อืม
เอาเลขไปให้ แลกกับเงิน หนึ่งพันห้าร้อย บาทออกใบเอกสารการตรวจสอบถังมาแล้วพอเข้าไปที่ขนส่ง
ขนส่งก็ไม่ตรวจ
ก็ไม่ได้ตรวจหรือ
เลขเลิกอะไรก็ไม่ตรงเลย
ไม่ตรงสักอย่าง
แต่ก็ตอกให้ผ่าน
ใช่ค่ะ
หนึ่งพันห้าร้อย บาทกลายเป็นโศกนาฏกรรม ยี่สิบสาม ศพครับคุณผู้ชม
ปปช.ชี้มูลความผิดนะคะก็ไล่เรียงไปตั้งแต่คุณสาธิตคนนี้ที่เป็นเจ้าหน้าที่รัฐหนึ่งห้าเจ็ดต่างๆนานากฎหมายปปช.แล้วก็ผิดวินัยด้วยรวมไปถึงคนอื่นๆด้วยนะคะก็ส่งเรื่องไปยังอัยการสูงสุดไปทางศาลอันนี้ทางหนึ่งอีกทางหนึ่งคือความผิดทางวินัยค่ะก็ส่งเรื่องให้กับผู้บังคับบัญชาไปทีนี้ท่านผู้ชมจริงๆ เรื่องนี้ผ่านปปช.เมื่อวานแต่ต้องยอมรับว่าข่าวเงียบมากไอ้ที่เราเล่าไปนี่ลืมเลยต้องให้เครดิตสำนักข่าวอิสราด้วยนะคะขอบคุณทางอิสราด้วยอิสราเขารายงานเลยทำให้เราทราบล่าสุดเราก็เลยสอบถามทางเลขาธิการปปช.ไปคุณสาโรจน์พึงรำพันธ์ยอมรับว่า
ครับ ใช่
ผ่านเมื่อวานจริงๆแต่คือผ่านแล้วมันอย่างนี้ค่ะปกติแล้วมีการชี้มูลความผิดเสร็จจะต้องนำกลับเข้ามารับรองมติก่อนถึงจะเผยแพร่ต่อสาธารณะได้ทีนี้เมื่อวานก็เลยยังไม่ได้เผยแพร่เพราะว่าผ่านเฉยๆว่ามีมติเอกฉันท์ชี้มูลแต่ยังไม่ได้รับรองมติเท่านั้นเองก็เหลือขั้นตอนรับรองมติฟังเสียงท่านเลขาปปชปิดเบรกนี้นะคะช่วงหน้ากลับมาค่ะ
อืม
มีการพิจารณาไปแล้วแต่ไม่ไม่ไม่ไอ้ผล เรื่อง รถบัสอะเดี๋ยวรอรอรับรองมติก่อนแล้วกัน
อันนี้ว่าตอนนี้มีแบบเหมือนมีบางบางรายงานออกมาเลยแบบเหมือนอยากให้ท่านแบบเอ่อว่ามันมีเรื่องเข้าจริงๆหรือเปล่า
เอ่อเมื่อเมื่อวานใช่ไหมมีวาระ
อืม
วาระการพิจารณาสำนวนเนี้ยแต่ว่าในรายละเอียดเนี่ยพี่พี่ยังยังไม่ทราบเดี๋ยวเราขอต้องขอเช็ครายละเอียดก่อน นะครับ
แต่ตอนนี้คือยังไม่อ่าถ้าสมมติถ้ามีการชี้มูลยังไม่ถึงขั้นว่าจะต้องรับรับรองมติใช่ไหมคะอย่างที่ท่านได้ครับ
คือคือเวลาเวลาที่คณะกรรมการปปชพิจารณาเนี่ย ทุกเรื่องแหละมันก็ต้องรับรองมติก่อนมันถึงจะ
อืม
สามารถที่จะแถลงได้ นะครับแต่ว่าไอ้เรื่องนี้เมื่อวานมันมีวาระเข้าแต่รายละเอียดมันพี่ยังไม่ทราบ